อันนี้คือสิ่งที่ แก้อะไรนะแก้ปัญหาลูกงอใช่ไหม
อ่า
นี่ก็คือใช้น้ำถ่วงกับขวด
แม่ถ่ายไว้อยู่ before before มันจะงออย่างนี้เลย
เป็นพระชันเสี้ยว
เออมันจะงออย่างเงี้ย
อันนี้พอให้ช่วงมันก็จะ
แต่แต่อันนี้ยังไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
มีช่วงที่อนุบาลมันแล้วก็
เพราะว่ากลัวแมงวันทอง
ช่วงที่ยืดตรงนี้ก็มีตรงนี้มีแล้ว มีลูกนี้ ตรงนี้รูปน่าจะสวยอยู่
แมงวันทองเยอะอันนี้เราทดลองทำเฉย
นี่ก็ที่ทำ
ๆรูปไม่ค่อยสวยหรอก
ทรงรูปไม่สวยแต่ว่าปลอดสารพิษ
เออ
เรามาปลูกหน้าบ้านตัวนี้ก็คือ ลูกที่จะใช้เป็นบวบเหลี่ยมเป็นใช้เป็นตัวพันธุ์ละ
ใช้เก็บเมล็ดพันธุ์
นี่ก็เหมือนกันนี่ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์เหมือนกันนะ
หอม หอมหอม
หอม
ต้องฝากไว้ให้อ๋อละวันจันทร์
เออผมถามอยู่ นี่อันนี้เมื่อทำเมื่อกี้นี่ก็คือ ที่มันงอแล้วเดี๋ยวนี้คือเพิ่งใส่น้ำไปแล้วก็ปรับ
อ่า
ต้องคำนวณดูปริมาณน้ำกับตัวปริมาณตัวตัวนี้
อ่าอันนี้ขั้วมันโอเคอยู่
ตัวไอตัวขั้วมันความแข็งแรง
แต่ตอนเล็กๆไม่ค่อยกล้าทำเพราะว่ามันจะอุ้ยนี่โดนแมงวันทองเจาะแล้ว
นี่ นะครับ
อันนี้ก็ไม่น่าจะรอด
นี่ฮะ นี่สปอนเซอร์ขวดไม่ได้เข้านะ
<laughs>
ดูว่าใช้ประโยชน์ได้ ของที่มีจะใช้ประโยชน์จากของที่มีทั้งหมด ที่บ้านฮะ แล้วนี่อันนี้ โดยธรรมชาติพวกนี้จะน้ำหนักมันจะรับได้แล้วก็เหมือนต้นไอ้ฟักเขียวที่นู่นอยู่ตรงโน้นนน นอนอยู่ที่ท้ายรถตอนนี้กดไปน่าจะยี่สิบกว่ากิโลแหละ ตอนนี้ เมื่อกี้มันออกจากตรงนี้ไปนี่ไง
อืมนี่ไง
ตรงนี้สงสัยจะบ่นแล้วเบาเบาลงเยอะ
เบาค้าง
นี่ครั้งตรงนี้งอนี่ดูความงอของ
ดูงอ
เอ้ท่อ พี วี ซี ที่มารองรับไว้ นี่คืองอกับฟักลูกนั้น และนี่ก็คืออนุบาลที่ขึ้นแล้ว ผักบุ้น นี่คือรอบใหม่แล้ว รอบใหม่ขึ้นไป อันนั้นก็เป็นผักกาดตรงโน้น เริ่มมาแล้ว ผักบุ้งนี่มาแล้ว
อันนี้ใส่แค่สองแถวนะคะเพราะว่ามันจะแตกกอใหญ่
อืม เพราะว่าตรงนี้เราจะให้
อืม
พื้นที่ในการบานออกเบ่งบานของดอกของไอตัวต้น
อืม เพราะ มันมันกอมันใหญ่ ตรงนี้จะลงปุ๋ยตรงกลาง
ตรงนี้ก็คือชุมชน ชุมชนของเอ่ออะไรนะ ผักอะไรนะอ้าวลืมชื่อโหระพาเออชุมชน
โหระพา เดี๋ยวจะรื้อออกอยู่
ชุมชนโหระพาเอาไว้เลย
รื้อออกปลูกผักกาดค่ะ
ไม่ไม่ไว้
ดูเราเพาะไว้เต็มเลย
นี่ผักกาดนี่คือต้นที่เป็นราชินีแล้ว นี่คือต้นที่เป็นจากกลุ่มแรก นี่ตรงนี้ราชินีแล้ว
แม่จะให้ดู
นี่คือราชินีผักกาดตรงนี้
รุ่นเดียวกัน
นี่
นี่คือรุ่นเดียวกัน
นี่ดิน
อ่าแม่เพิ่งเอาออกจากถาดเพาะ
อืม
ตอนแรกมันเหมือนจะไม่มันเหมือนจะไม่รอด
นี่คือเกิดพร้อมกัน
เพิ่งออกจากถาดอู้ทำไมมันดูเหี่ยวเหี่ยวเฉาเฉา
นี่เป็นราชินี
มันมีหนอน
มีหนอนธรรมดาหนอนมาแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มีไข่เนี่ยมีขี้หนอนแล้ว
มี
นี่นี่นี่มีตรงนี้ มีหนอนอยู่แล้ว
ไอ้ไอ้พวกนี้มันกินแล้วมันไปหลบ
งั้นเดี๋ยวเราตัดเลย ตัดออกเลยเดี๋ยวเอาไปกินทำกับข้าว
อ๋อนี่ไง
เออเออเจอแล้วเจอโจทย์แล้วอย่าไปจับนะ
นี่ไง อ๋อเป็นขนขนคัน
เพราะพวกนี้มันจะคันมาก
เออ
นี่คือโจทย์ ถ่ายรูปภาพนิ่งก่อน นี่คือโจทย์เราฮะเราดูจากขี้ตรงนี้
มันมันกินมันกินใบนี้แล้วมันไปขึ้นไปหลบใบนี้
อ่าไล่ อาจจะมีอีกนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวที่น่ะเอาต้องเอาออกเลย
ตัวเดียวตัวเดียว ก่อนหน้านี้แม่ออกตัวนึง
นี่คือจับไม่ได้ฮะคันยิบเลยแหละ โอเค ส่วนตรงนี้ เราพาตรงนู้นคือต้นอ่อนของอะไรไปตรงนู้นก่อน
หลายอย่างแม่ปลูกหลายอย่าง
ไปเลยไปเลย
ทั้ง
ตอนแรกตรงนี้แดดมันจะแรงช่วงบ่ายนี่ฮะ แล้วก็เลยเอาสแลนมาลงไว้ มันก็จะได้ร่มช่วงหนึ่ง
ทั้งคะน้ากวางตุ้งทั้งผักสลัด พวก cos green cos red cos
อืมพวก
อันนี้อันนี้เกิดครึ่งเดียว
ตระกูล ตระกูลผักกาดอะ
ทั้ง
พวกนี้ตระกูลผักกาดเออตระกูลผักกาด
ผักกินใบ ผักกาดกับผักสลัด
นี่แหละ นี่
มีคะน้าด้วย อันนี้ลองสั่งมาจากเพจ
ช้ำและเละเลย
อากาศมันร้อน
ร้อน
ลองสั่งมา
อันนี้อันนี้คือคะน้าปะเนี่ย
อ่าใช่ค่ะ
เออเขาสีมันจะเข้มกว่าเขาพวกนี้
คะน้าอันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้
นี่พวกนี้ เริ่มละ
อันนี้จะใส่กระถาง อันนี้มะเขือเปราะ อันนี้ก็สั่งมาเหมือนกัน เขาแถมมาให้ตั้งเยอะนะ
อืม
สั่งสิบแถมมาอีกสิบ
ราชินี อันนี้ต้องบังสเลน ต้องลงสเลนเพราะว่า มันร้อน
แถมมันแรง
นี่หน้าหนาวแล้วนะแต่ว่าไม่มีความร้อนอยู่ อันนู้นปลีข้างหลังกล้วย มาแล้ว
ต้องเอาลงต้องเอาลง
นี่ราชินี
ต้องเอาลงถาดนี้ก่อน
นี่คือต้นราชินีตรงนี้
ผักกาดขาว
นั่นนี่นี่ นี่คือชุดหลังว่ะ
อ่าชุดเดียวกันค่ะแม่ขุดออกจากไอ้
ย้ายออกจากในถัง
กล่องโฟมเพราะว่าผสมดินใหม่
นี่นี่ใบแล้วใบนี้
อ่าเรียบร้อย จะเน่าแล้ว
ออกออกก่อนเลย แถมปุ๋ยต่อนี่
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน เอาออกจากกล่องโฟม เอาละ
นี่ นี่คือสมุนไพร
ยานางแกง
ย่านาง ไว้แกง
ไม่เคยได้ทำมีแต่เก็บให้เจ๊
นี่คือมะละกอมะละกอนี่ได้เก็บได้อย่างเนี้ย
ยัง
มะละกอนี้ต้นอยู่แค่นี้เอง นี่คือความสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่า ลูก
อันนี้เป็นพันธุ์เตี้ยจำชื่อพันธุ์ไม่ได้แต่ว่าลูกมันไม่อยากได้พันธุ์แบบที่เราปลูกตอนที่บ้านอุ้ยเราพ่อเกือบเหยียบ
อืม
ที่กรุงเทพอ่ะ
ได้แล้วอืม
ที่กรุงเทพอ่าแขกดำเตี้ยแขกนวลเตี้ยที่กรุงเทพตอนนั้นที่ดกๆลูกเตี้ย
นี่ มาแล้ว นี่ทีนี้ก็คือใบที่ทำปุ๋ยหมักไว้เรียบร้อย
อันนี้ยังไม่สับ
เดี๋ยวมันก็ค่อยซุดตัวลงซุดตัวลงแล้วก็ปุ๋ย
ว่าจะสับก็ยังไม่ได้สับ
น้ำหมัก ครับ ไป
มีเด็กท้องเสีย
ไปแล้วนี่มะละกออะไรเนี่ยแขกดำเหรอ
เอ่อก็ที่เรามาโรยโรยเม็ดอ่ะแม่โรยโรยเม็ดไว้แล้วก็เลือกเอาต้นที่มันแข็งแรง
มันขึ้นเอง คัดเองแหละ
ต้นไหนรอดก็โอเคแม่เอามาโรยไว้เยอะเลย
ธรรมชาติคัดเอง พริกเนี่ยตอนนี้ไปแล้ว
หรือว่าจะรอดไม่รอดแม่
ดูก่อน
ไม่ย้ายมา
ผักหวาน
อันเนี้ย เดี๋ยวจะทำเตี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดตรงนี้แล้วก็เอายอดมาต่อลองดูว่ามันจะติดไหมเห็นใน YouTube เห็นในเฟซ
ทำได้ ต้องดูว่าต้นลำต้นมันแข็งแรงก่อนหรือเปล่า ต้นมันได้ป่ะ
ต้นได้แล้วขนาด ต่อให้มันเป็นต้นเตี้ย
อืม เดี๋ยวเก็บผักกาดไป
ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็แตกกิ่งใหม่
อืม
ใบเช้าๆ โอ้มันจะเน่าไป
โอเค จบแล้วนี่ โอเค